ษาเพื่อการศึกษาอาชีพและธุรกิจนำเที่ยวดิฉันเพชรดาสอนชัยไพศาลเรามาในคณะผู้ว่าพาเที่ยวนะคะในโครงการโคราช Green box นะคะเราเมื่อวานนี้นะคะเส้นทางนะคะจากอำเภอเมืองเข้าวังน้ำเขียว แล้วก็มาที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่ปากช่องนะคะก็เป็นที่รู้จักนะคะว่าที่นี่มีความอุดมสมบูรณ์สวยงามอย่างไรทำไมถึงมีโคราช Green box ค่ะวันนี้เราอยู่กับสาวสวยผู้บริหารนะคะในกลุ่มของ Bridge Club นะคะค่ะแล้วก็ยังเป็นกรรมการสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดนครราชสีมาด้วย คุณสมรักคะทำไมเราถึงได้มีโครงการนี้ และโครงการเมื่อวานเป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะจริงๆสืบเนื่องมาจากสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดนครราชสีมานะคะได้จัดทำโครงการโคราช Green Box นะคะหรือเตรียมความพร้อมให้ผู้ประกอบการในจังหวัดนครราชสีมานะคะโดยใช้อำเภอปากช่องเป็นอำเภอนำร่องนะคะในการเตรียมความพร้อมในการรับนักท่องเที่ยวแบบปลอดภัยทั้งนักท่องเที่ยวและผู้ประกอบการ ในพื้นที่เอง โครงการผู้ว่าพาเที่ยวเป็นหนึ่งในโครงการของเป็นหนึ่งในกิจกรรมของโครงการโคราช Green Box นะคะโอ้พอดีเลยค่ะท่านสภา ประธานสภาอุตสาหกรรม
ท่านประธานสภาอุตสาหกรรมตอนนี้เรา2 เมตรเลยนะคะ
ใช่
<laughs> เพราะว่าเราอยากให้มีเสียง
ท่านประธานสภาอุตสาหกรรมเดินมาพอดีนะคะ
ค่ะ ท่านประธานสภาอุตสาหกรรมก็ซูมไปที่ท่านก็ได้เลยค่ะเพราะว่าเราเว้นระยะห่างนะคะเพราะต้องการให้เสียงเข้าไปโคราช
เดี๋ยว
Green box นะคะเกิดขึ้นอย่างงดงามเลยถ้าไม่มีแม่ทัพนะคะนายกองนะคะโคราช Green box ก็คงเกิดขึ้นไม่ได้นะคะเป็นนิมิตหมายที่ดีพอดีท่านประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดนครราชสีมาดร.วัชรีค่ะพี่แอ๋วค่ะเป็นไงบ้างคะเมื่อวานค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านประธานบิดขับค่ะค่ะ
ค่ะ ด้านบนเลยค่ะค่ะเมื่อวานโคราช
ค่ะ
Green box เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โหคือจากการที่พวกเราได้ทำโครงการโคราช Green Box โดยภาคเอกชนเนี่ยนะคะคือจังหวัดอื่นๆอาจจะแตกต่างกับทางโคราชราชการเป็นคนทำนะคะแต่ว่าทางจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยจะเป็นภาคเอกชนลุกขึ้นกันมาแล้วก็มารวมกลุ่มรวมตัวกันในการทำโครงการโคราช
มองด้านนู้นได้เลย
Green Box อันนี้ ในการที่พอเอกชนเข้มแข็งเนี่ยค่ะทุกอย่างในความร่วมมือต่างๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสถานประกอบการนะคะแหล่งท่องเที่ยวแม้กระทั่งนักท่องเที่ยวเองเนี่ยค่ะเขาก็ใส่ใจแล้วก็ให้ความร่วมมือกับเราดีมากเมื่อวานเป็นหนึ่งในกิจกรรมของโครงการโคราช Green Box ซึ่งเรามีกิจกรรมหลายอย่างด้วยกันนะคะกิจกรรมแรกพอเรามีโครงการโคราช Green Box ขึ้นมาเนี่ยแน่นอนว่าอันแรกก็คือเรื่องของวัคซีนนะคะจะต้องมีการฉีดให้กับกลุ่มผู้ประกอบการท่องเที่ยวของเรานั้น 70-100% ให้ได้นะคะอันนี้ตอนนี้ก็ได้แล้วค่ะของอำเภอปากช่องเรานำร่องที่อำเภอปากช่องก่อนแล้วก็ในส่วนของการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการ ให้ทราบถึงเรื่องมาตรการมาตรฐานอันนี้เป็นเรื่องสำคัญหรือ SOP นะคะโดยทาง TCEB แล้วก็ทาง NCEB นะคะคือการจัดประชุมห้องประชุมของการจัดสัมมนาของจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็สสปน.แล้วก็มีทางภาค สาธารณสุขทั้งหลายอันนี้เป็นที่สำคัญที่สุดนะคะที่จะมาให้ข้อมูลกับพวกเราแล้วก็อันไหนคือเป็นมาตรฐานของประเทศไทยนั้นขณะเดียวกันพวกเราเองในฐานะผู้ประกอบการก็นำมาปรับใช้ในส่วนของพื้นที่เพราะแต่ละพื้นที่จะต้องมีการ setting กันเราคงจะใส่เสื้อตัวเดียวแล้วก็ใช้ทุกพื้นที่ไม่เหมือนกันเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเซตแต่ละอำเภอแต่ละพื้นที่ว่าตรงไหนเราจะใช้รูปแบบไหนที่มันดีที่สุดและมันปลอดภัยที่สุดอันนี้เป็นหัวใจของพวกเราก็ได้มีการทำประชุมเชิงปฏิบัติการแล้วก็ต่อมาก็จะมีการในส่วนของอบรมโควิด supervisor นะคะคือทุกสถานประกอบการที่เข้าร่วมโครงการโคราช Green Box เนี่ยจะต้อง มีตัวผู้ที่รู้ผู้ที่ตระหนักผู้ที่ใส่ใจแล้วก็ผู้ที่ปฏิบัติการที่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยสามารถคุณจัดการได้ทันทีไม่ต้องไปถามใครหรือว่าจะต้องยกหูหาใครแล้วถ้าเกิดมีเหตุการณ์สมมติว่านักท่องเที่ยวเข้ามาปั๊บ ติดเชื้อโควิดนะคะเราทราบว่ามีติดเชื้อเราก็สามารถปฏิบัติการได้ตาม SOP ที่เราเขียนไว้แล้วก็คุณก็ตามที่เราอบรมไว้ด้วยนี่หมายถึงว่าทุกสถานประกอบการจะต้องมี โควิด supervisor ค่ะนะคะแล้วก็ต่อมาเราก็ทำให้เห็นจริงพอเราเขียนตัวเส้นทางปลอดภัยเนี่ยมันปลอดภัยอย่างไงล่ะกมาผสมกับตัว SOP กับแผนปฏิบัติการเนี่ยที่เราจะต้องปฏิบัติมันเราก็ลงมาของจริงนะคะวันนี้เนี่ยทริปนี้ที่เรามาเนี่ยคือเรามาปฏิบัติการจริงตามเส้นทางท่องเที่ยวปลอดภัยนะคะ ผู้ว่าพาเที่ยวผู้ว่านำทางเองเลยเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวให้กับกลุ่มลูกค้าของเราว่าให้มามันเป็นสีแดงเข้มก็จริงนะแต่ว่าจุดที่เส้นทางที่เราเป็น seal route เนี่ยมันปลอดภัยจริงๆรับรองคุณมาได้ค่ะไม่ต้องห่วงเรื่องของการติดเชื้อหรือการแพร่เชื้อต่างๆนะคะถ้าหากมันมีจริงๆเราก็มีแผนสถานการณ์ฉุกเฉินขึ้นมาว่าแผนเผชิญเหตุนั้นเราจะต้องทำอย่างไรด้วยค่ะก็วันนี้ประสบผลสำเร็จนะคะทุกพื้นที่เราทำตามมาตรการแล้วก็นำมาตรการตามโครงการของโครงการนั้นนำมาใช้จริงก็วันนี้ขอขอบคุณทุกภาคส่วนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการหรือว่าภาคเอกชนสถานประกอบการชุมชนต่างๆให้ความร่วมมือกับเราดีมากแล้วอีกอันนึงนะคะที่สำคัญนั้นลืมไปเมื่อกี้คือจะต้องให้ชุมชนสร้างการรับรู้สร้างการตระหนักแล้วก็สร้างความร่วมมือกับชุมชนด้วย เมื่อวันศุกร์หรือพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเราก็มีการจัดในส่วนของอบรมแล้วก็สร้างการรับรู้สร้างการตระหนักแล้วก็สำคัญที่สุดคือขอความร่วมมือกับชุมชนด้วยนะคะว่าวันนี้เรากำลังทำอะไรเราจะต้องขอความร่วมมือจากเขาเรื่องอะไรที่จะต้องมาทำร่วมกับเราค่ะเราก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งเพราะนั้นกิจกรรมต่างๆเหล่านี้ก็อยู่ภายใต้ของโคราช Green Box ทั้งหมดค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะนี่คือเราเห็นจาก point ที่สำคัญ keyword ที่สำคัญของคนโคราชของเรานะคะท่านแม่ทัพนายกองของเราที่มาร่วมกันเมื่อวานนี้นะคะเราเห็นเลยนะคะว่าบ้านของเราพร้อมนะคะท่านประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดนครราชสีมาท่านพูดประโยคหนึ่งค่ะว่าเราเอกชนต้องรวมตัวเข้มแข็ง เรานำได้ หากเรานะคะเอกชนรอเพียงภาครัฐมาช่วย เราไม่ช่วยตัวเองแล้วมันจะเดินได้อย่างไร สิ่งทุกอย่างที่ทำร่วมกันคือเพื่อความอยู่รอดปลอดภัย มีภูมิคุ้มกันภัย ป้องกันภัยตัวเราเองไม่ประมาทนะคะอยู่บนพื้นฐานมีภูมิคุ้มกัน นี่คือโครงการโคราช Green box นะคะ อำเภอปากช่องนะคะนำร่องนะคะวังน้ำเขียวนะคะยังมีอำเภอเมืองแล้วก็อำเภอพิมายนะคะสี่อำเภอนี้นะคะแม้ว่าเราจะเป็นพื้นที่สีแดง
พี่ใหม่
แต่โคราช Green box อยู่บนพื้นฐานนะคะของความปลอดภัยผ่อนคลายปลอดภัยโคราช
ของความปลอดภัย
Green box สมาคมภาษาเพื่อการศึกษาอาชีพและธุรกิจนำเที่ยวขอขอบคุณท่านประธานนะคะสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดนครราชสีมา
ค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วก็สุภาพสตรีสาวสวยคุณสมรักจากโคราชบริดจ์คลับนะคะ เกิดขึ้นด้วยการรวมพลังขอบคุณค่ะ และติดตามเรานะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยสุดยอด